ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำรายปักษ์วันที่1จนถึงวันที่15มกราคม2565นะก็กลับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับนะขอให้ปีนี้เป็นปีทองเป็นปีเสือทองนะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกทนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะเอาละอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์ก็คือเราจะใช้วิชาโหราศาสตร์อ่านในเรื่องของการงานการเงินความรักนะแล้วก็ใช้ไพ่ นะเป็นการเสริมเข้าไปอีกในเรื่องของการแก้ไขต่างๆนะเอาละนะครับเรื่องของการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภนะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศี มังกรเขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนสุภะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ คนช่วยเหลือได้เงินช่วยเหลือจากญาติพี่น้องนะครับสัมพันธ์กับ ดาวพระอาทิตย์นะหรือได้เงินจากหลักทรัพย์ต่างๆที่เรามีนะ และยังได้เงินจากความสามารถของตัวเองและได้เงินจากการแก้ไขปัญหานะจากดาวพระศุกร์และที่สำคัญดาวพระเสาร์ตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยที่ไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วง2สัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีพฤษภให้ดังให้ปังมากขึ้นต้องทำยังไงนะเอาละนะครับได้ไพ่ไกกินะคือไพ่นี้เป็นไพ่ต้องบอกเป็นไพ่ลุยนะถ้าเราจะเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยเราจะขี่ม้า นะครับแล้วก็ตัวเองนั่งแล้วก็ถือมีดนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยการเงินจะเกิดจากการลงมือทำแบบตั้งใจจริงนะแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อปัญหาที่เกิดขึ้นนะบางคนเองเนี่ยถ้าคุณตกงานเนี่ยคุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะคุณต้องมองหาแล้วล่ะว่าเขารับสมัครงานยังไงเขาต้องการคุณสมบัติอะไรคือต้องเจาะเข้าไปที่แบบเขาเรียกว่าเจาะเข้าถึง DNA เลยนะกับบริษัทของคุณกับงานที่คุณจะเข้าไปทำคุณจะต้องรู้ลึกรู้จริงกับระบบงานของคุณไม่ใช่ว่าทำแบบว่า ขอไปทีไม่ได้นะ การที่เราเองอยากจะได้งานเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่างานเนี่ยเขาทำเกี่ยวเรื่องของอะไรแล้วความสามารถของเราเนี่ยสามารถทำกับงานตรงนี้ได้ไหมนะถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็ลุยนะแล้วเราจะได้เปรียบตอนช่วงสัมภาษณ์ลักษณะต่างๆเพราะเราทำการบ้านมาดีเราใส่ใจเรา เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวเรื่องของระบบงานของเขาถ้าไม่รู้เราก็ถามไถ่นะครับเพื่อนฝูงคนที่ทำงานเพื่อนแนะนำทำงานเราก็ลองดูนะคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยในลักษณะต่างๆเนี่ยนะที่จะทำให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตมีคนช่วยเหลือวิถีชีวิตคุณนะทั้งการงานทั้งอะไรทั้งการเงินอะไรต่างๆเนี่ย จะโอเคเนี่ยคุณจะต้องเต็มที่ต้องบอกอย่างนี้เลยลุยเต็มที่นะและคุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะ ดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพระอังคาร นะดาวพระอังคารเองตอนนี้ยังคงเป็นเกษตราธิบดีนะในช่วงของวัน1ถึงวันที่15นั่นหมายถึงว่าเราก็มีเกณฑ์ที่จะเจอผู้คนนะที่ถูกอกถูกใจมากๆนะเห็นแล้วรู้สึกปิ๊งปังปิ๊งปังนะความรักเราก็มีเกณฑ์ที่จะ สมหวังมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ข้ามภพข้ามชาตินะก็คือพูดเกี่ยวเรื่องของความรักนี่ถือว่าโอเคละนะชาวราศีพฤษภเนี่ยในช่วงของปักนี้มีความสำเร็จเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะเตือนเรื่องอะไร นะครับได้ไพ่พระศิวะนะครับนะเอาละเรามาดูเป็นระดับขั้นตอนนะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยไพ่เนี้ยนะครับเป็นไพ่นิ่งนะถ้าเกิดบังเอิญความรักของเราเนี่ยจะสดใสหรือร่าเริงเราต้องคบหากันด้วยสติด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเราต้องมีการปล่อยวางในเรื่องที่บางครั้งรับไม่ได้กับนิสัยของคนบางคนนะเราก็อาจจะมีการปล่อยวางแล้วการที่เรานั่งสมาธิตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้แบบนั่งแบบทั่วๆไปนะเราพิจารณาแสงออร่าที่อยู่บนพระเศียรขององค์พระศิวะนั่นหมายถึงว่าปัญญาที่เกิดจากการไต่ตองอย่างรอบคอบนะความรักของเราเองจะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีต้องผ่านเงื่อนไขของmindset ของเราเองนะว่าคนนี้เข้ามาอย่างงู้นอย่างนี้แฟนที่มีนิสัยอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยให้เราพิจารณาแบบไม่หลอกตัวเองด้วยนะไพ่นี้เป็นไพ่ที่แบบเหมือนเป็นยายานน่ะคุณจะต้องเข้าใจถึงปัญหา ของเรื่องราวชีวิตคู่ความรักของคุณและคุณแก้ไข ปรับปรุงเสริมเติมแล้วความรักของคุณเนี่ยจะอยู่แบบกิ่งทองใบหยกเลยนะไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยอันนี้คือเป็นไกด์นำทางว่าการที่ความรักของเราเนี่ย จะประสบผลสำเร็จเราต้องทำตามเงื่อนไขนี้นะครับเอาละอันนี้คือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วสำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะมีคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็อย่าไปหลงละเลงแบบเห็นปุ๊บปั๊บแล้วก็แบบ ทุ่มเทอะไรทุกอย่างนะให้ใช้ ปัญญา ตรึกตรองพิจารณาก่อนนะครับในลักษณะต่างๆนะเพื่อจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในลักษณะต่างๆนะก็คือตามหน้าไพ่นั่นแหละก็คือคบด้วย สติสัมปชัญญะ ไต่ตองด้วยสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะถ้าเป็นกรณีที่ลุ่มหลงหรือรักอะไรเนี่ยไพ่บอกว่าไม่ควรนะเจอคนปิ๊งปังแล้วก็ เผลอตัวเผลอใจกันไปนะอย่างนี้ก็ไม่ดีนะควรที่จะคบควรที่จะเรียนรู้ควรที่จะอะไรไปก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของความรักได้แบบว่าดีงามนะแล้วก็ยั่งยืนประมาณนี้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของการงานกันนิดนึง นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูก็ทับรักเหมือนเดิมเขาเรียกว่ากรรมะทับรักก็งานจะเยอะงานจะมากงานจะดกนะครับแล้วก็เล็งกับดาวพระอังคารเนี่ยซึ่งเป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุนะ ก็มีเกณฑ์นะที่เราจะมีคู่ค้าเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยที่ดีลงานกันอะไรกันก็ได้รับความร่วมมือหรือช่วยกันพอสมควรแหละนะก็ถือว่าดีนะครับเอาละเดี๋ยวเราดูซิว่าจะให้ดีเกี่ยวเรื่องของการงานยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะ ได้ไพ่นะสีดา ไพ่นี้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะเป็นไพ่อยู่เป็นเอาอย่างนี้ละกัน นะครับ ปัญหาที่เราจะเกิดเนี่ยก็คือว่าเราเองอาจจะเข้าไปรู้หรือเข้าไปเห็นเกี่ยวในเรื่องของการขบวนการในการทำของคนอื่นนะซึ่งจะดีหรือไม่ดีหรืออะไร นะเราไม่ต้องไปตัดสินเราไม่ต้องอะไร นะคือเขาจะดีก็ดีไปถึงเขาไม่ดีมันก็เป็นในเรื่องของส่วนของเขาแค่อย่ามากระทบกระเทือนตัวเราพอให้เรารู้จักเอาตัวรอดได้ นะการงานของคุณจะประสบผลสำเร็จคือคุณต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แต่จะต้องรู้ทุกเรื่อง ที่เขาทำกันการที่เอามือปิดผ้าแล้วชำเลืองมองเนี่ย นะภายนอกดูเหมือนไม่สนใจคนเห็นแล้วดูเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเม็ดเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้เรามองว่าอ่ะเรื่องของคนอื่นเราจะไม่ยุ่งแต่ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของ การงานของเราคุณจะใส่ใจในรายละเอียดของการงานระบบงานของคุณแบบว่า ยิบเลยยิบย่อยเลยนะปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นคุณก็เข้าไปดูนะอะไรที่ทำให้ยอดขายตก นะถ้ามันเป็นปัจจัยภายในที่เราสามารถที่จะทำได้เช่นการบริหารจัดการคนในองค์กร ลักษณะต่างๆเตรียมความพร้อมเกี่ยวบุคลากรต่างๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เรายังพอที่จะ พัฒนาบริษัทได้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของปัจจัยเช่นโรคระบาดนะทำให้ ลูกค้าไม่มีทำอะไรเงี้ยเราก็โทษใครไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกบางทีโดนสั่งปิดอย่างเงี้ยมีความพร้อมทุกอย่างแต่ถูกสั่งปิดไม่ให้ทำนู่นทำนี่มันก็กระทบกระเทือนเกี่ยวเรื่องของการงานของเราอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจนะก็ให้ประเมินให้เรารู้สถานการณ์ ของการงานของเราก่อนพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยถ้ามันไปไม่ได้แล้วเนี่ยธุรกิจบางธุรกิจที่เกิดในช่วงเนี้ยคือไปไม่ได้แล้วมันตันแล้วในเมื่อตันแล้วคุณก็ ก็ต้องยอมสละเรือแล้วนะเพราะการที่ไพ่เนี่ยอยู่เป็นคือมองรู้การที่สายตามองลอดผ่านช่องผ้าไปเนี่ย เหมือนเรามองผ่านปัญหา และเราอย่าหลอกตัวเองนะถ้าธุรกิจของเราไปไม่ได้ เราก็ต้องหยุด นะเราก็ต้องหยุดเราก็ต้องหา ช่องทางของเราใหม่เราก็ต้องมีการเรียนรู้ทำนู่นทำนี่เพื่อให้เราอยู่รอดนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภต้องออกแนวนี้นะก็อย่าท้ออย่าถอย ไพ่เป็นการบ่งบอกถึงว่าตัวของเรารู้ปัญหาและก็แก้ไขปัญหาแล้วการงานของคุณก็จะปังปุริเยอันนี้คือเรามองในเรื่องของไม่ดีเรื่องดีมีนะก็คือเราจับทุกรายละเอียดนะอันไหนไม่ดีอันไหนดีดีดีเพราะอะไรนะแล้วเราก็ จี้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 ไปตรงนั้นนะมันก็เกิดความสำเร็จนะครับนะ เอาละนะก็นะครับการงานการเงินความรักก็ต้องบอกว่าไพ่3ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่อยู่เป็นแล้วก็ต้องใช้สติค่อนข้างจะมากนะครับนะตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยก็ถือดาบแล้วนะแล้วก็ไพ่สมาธิก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภในช่วงของปักนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ให้เป็นแล้วก็ใช้สตินะครับก็จะสามารถทำให้เราเองเนี่ยโอเคนะครับนะอะไรประมาณนี้เอาละยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับนะเอาละผมเกตุแก้วฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ